สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชมทักทายสบายดีสบายดียามเช้า ตื่นเช้ามาก็มีคนเกมไปหนึ่งคนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสองสาวเฮารอดพี่น้อง สองสาวน้องเนยกับน้องรสชาน่ะรอด เขาบ่เป็นหยัง คนบ่รอดก็คือน้องหลีด แต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย มองกระซอ จักหน้อยล้นจักหน้อยล้นนะมองกระซอ หยัดโบกเขาแซ่บๆเซอะเซอะ กว่าแม่ขนุนพี่น้องทางนี้ ที่พ่อน้องหลีดไปเยี่ยงมา เมื่อคืนนี่ ขนุนนั่น ขนุนน้อย กับขนุนใหญ่บ่หลายตัวปานใด อันนี้หลีด
ดอกแล้ว
อากาศดีหลังฝนตก เปิดเอาไหมเปิดเอาน้ำไหมเดี๋ยวไม่นำเผาให้ดอกปิ่งกัน เป็นกระโต อันนี้ แปะใส่หน้าผากให้มันนะแผ่นรถไถ เช็ดเช็ดเช็ดหน้าผากนะก่อน <coughs> เช็ดรถแท่หน้าแท่ตา จะกินข้าวซะก่อน อืมมันสั่นๆ
ฮ้อน
ฮอดวุดบ่ ฮ้อนแล้วมันจนสั่น
ฮ้อน
นั่ง
หนาว
หนาวกระตุ้มผ่าแล้ว ว่าบ่ ยาตัวมันแพงอ่ะมันยาไขตัวนั้นน่ะดีลงไปเลยบ่ได้เอาขึ้นมาบ่
อืม
ล่างบ่
ฮะ
ก็หายเนยกินเลยนะ
อยากเป็น
ตัวว่าน
เออไม่กินแล้วมันเศร้าเลย ก็เลยมันเป็นยา ของไทย เออตัวนี้ก็ได้ ก็เข็มซื้อมาให้แม่น้ำเลย กินคู่กันตัวนี้ลดไข้กับแก้อักเสบ แก้อักเสบมากินสองเม็ดเลย แล้วลดไข้กินเม็ดหนึ่ง
ตูดมาแบบนี้ มันอยาก
บ่
ป้อนป้อนดอกป้อน
ตูดมา
เออ นะ
หนาวบ่ เอาปลาทูให้มันกินจำแจ่วจักหน่อย บริกินบ่เมื่อคืนนี่ยา นะ
อืม
คันไข้คันกินกันว่ามันจะไข้กลัวบ่กิน
คมกินกะสิมัน
สิกินยังอีกเออ
นี่
กะซีนอันนี้นั่น
อันนั้นมันมีขี้นะ
โอ้ย
กินเองนะ
เอาตัวไม้ให้ เด้ในตัวนี้ตัวนี้ ใส่กูปอดบริ กินพอกินยาได้ ลองมาซุปนะคะ อืม
พ่อ
อีกจักสองคำ กัดกระเพาะมันไม่มันกินข้าว มันขึ้นค่ะว่ากินให้เนาะครับ ทั่วภายในพอเขียนมาทำกินแซวๆ มากินยา
เจ้าแจ่ว
น่ะ
กินเอง ฉีดยาบ่ไปบ่
อยากกินยาสิตาย
กินยาเบิ่งก่อน โอ้ เจ้ากินน้ำกินยา
อืม
ให้ดอกบริการ น้ำกับยาอันเด้ เป็นอะไรนี่ เดี๋ยวกินยาแต่บ่คืออีกก็บ่ได้ถามแล้ว
เอ๊ะ
เอาอย่างละสองเอาอย่างเป็นเม็ดหนึ่ง
เป็นเป็น
อืม กินข้าวนำกันพี่น้อง มาทำหน่อยก็นอนพอก็ไปผูกแขน
ใจ
นอนเท่าไหร่ ตาจับ ก็มีแผ่นอันนั้นเด้ มันสีเย็นๆมันติดคอ ก็ไม่ได้งมบางโต๊ะมันบอกเมื่อคืน
งมนะ มันก็บ่ได้ฮ้อนปานนี้ มันฮ้อนมันฮ้อน
ไม่ใช่ว่าแม่เด็กเขามันร้ายพอ บอกคือเลี้ยวเลยบ่ อืมคนละช้อน
กิน เล่นอยู่หั่นแล้ว
กินแล้วก็นอนพัก ผ่อน
กินยาก็ทำใจ เหนื่อยแล้ว
จุดก่อนแล้วเธอฉีดยาบ่ มองมาฉีดให้เขาเลื่อนบ่
อืม
เธอยังยอมบ่
บ่ให้ฉีดยาก็บ่บ่ฉีดบ่ฉีดแล้วจับฉีด
สู่บังคับบ่บ่บ่ บ่เช้าง่ายแล้ว สมุจิตอ่ะ ลองเบิ่ง
อืม อืม เจ็บแล้ว
รู้แล้วเลย
เอามาเขาเอามาไปบ่ได้ เอาบ่ได้เอาไปเอาบ่ได้เอามา
เดี๋ยวมากัดไปเอาให้แล้ว
ไปโลดเด้อเบิ้ง
มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยเร็ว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 มามา มามากินข้าวมา อืมน้องพักอืม
เอาเงินแล้วเนี่ยสิบพันเอ้ย ไปเอาน้ำเหล้านั่น เอ้ยเอาเงินเนี่ย
เด็กหน่อยก็ลงมาเที่ยงเบิดมา
อืม ไปอยู่หาหมอนะ
บ่ ยาน
ไปก็ฉีดยาหาติ
ย่านหยัง
ยานมาสียาให้
โอ้โห เกินแน่นี่ได้สีหูเสือฉีดแล้ว
บ่ได้มันเจ็บ
ลงมาบ้านให้ปู่กับย่าอันตามมองมาสิ
มัน บ่ สี
ยาไข่โรคไข่น้ำเจ็บแล้ว เคยฉีดอ่ะมันยาแห้ง
อืม
ปวดได้มัน เอามันคลายไว้ ลงมาบ้านอีก
อือฮึ บ่ต้อง ยาฉีดยาให้
ไม่ใช่จะเสียแล้ว
อืม
ไปมั้ย ไอ้แบบ แช่ต้นนั้นห้ามันก็คือ เอาหางมันมาทุบๆ ถ้ามันแก่เนี่ยแซ่บได้แมงขนุน มันแดง
มันยังอ่อน
อืมอ่อนมันจะอยากมัน กูเช็ดโต๊ะให้ก็จะไปทางใดเนาะ เล็กหน่อยเอาเช็ดโต๊ะ
เนี่ย
เชียงไม่ทาน
เจ็บหัวใจ
หืม เดี๋ยวมัน ปวดยังนะ
เจ็บหัวใจ
แล้วมันเกี่ยวยังกันกับเป็นไข้
เวลาเขาจ้ามันก็เจ็บเนาะ
ไอ้น่ะบ่ อ่าเสือมันล่ามนะเสือมันบ่กินได้แต่เมื่อคืนจนหนอนมันแผลไปทั่วโตเลย
เจ็บคอเพราะ
คิดไปเบิดแหละ
อืม มันสาแล้วมัน เราก็มีเวียกพี่น้องเอ้ยลงไปตัดลำมัน อยู่บ้าน
ยังเขาหันตัดแล้วบอกว่าเฮ็ดตูบแล้วลงมาอันนั้นเด้อลงมาปักมัน
มันบ่แซ่ไว้บ่ ลงไปบ่ บ่เก็บเฮ็ดผู้เดียวก่อน เราจะเฮ็ดมื้อนี้
เราสิเฮ็ดบ่
เฮาน่ะบ่ลงเฮามื้อ
มื้อนี้เราจะเฮ็ดนะ มันบ่แดดเด้
อืม
มันมาจะผูกแขนเขา อยู่บ้าน
ผูกแขนบ่
อืมแขน
เจ้าก็เฮ็ดซอยเราก่อนเหมือนเขาไทยซื่อๆ ไปปู่กับย่าแล้วไปเบิ่งไปบอกเขา
อืมเราเขาเฮ็ดเองเขาดอก
แล้วก็เฮ็ดตูบซะก่อน
เห็นเขาลำมันบางคนเขาเจ้าให้มันเครื่องนั่นน่ะโคตรลงมา พึดเขาเดียวเนาะเฮาก็บ่มีคือเขา
เครื่องยังวะเครื่องตัดหญ้าเขาตัด
ได้บ่
อืม
เครื่องตัดหญ้าก็ตัดได้
เรือต้นไม้
เออ เขาเดียว เขาตัดมาเรียนเรียนเรียนกันเด้
นี่ฮะ อืม
เป็นถอนเป็นถอนมันบ่อยครั้ง บ่มีที่อยู่ว่า บ่ได้ตัดมา
บ่
บ่ค่ะ เออตอนเช้าตอนเที่ยงเขาบอกกินหลาย พบกันใหม่เด้อพี่น้อง